สวัสดีพี่น้องเกษตรกรและประชาชนที่รักทุกท่านค่ะ เนื่องในโอกาสวันเกษตรกรวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ดิฉันขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่าน ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ให้มีความก้าวหน้าตลอดมาค่ะ ภาคการเกษตรของประเทศไทย เป็นภาคการผลิตที่มีความสำคัญ และเชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศในทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รัฐบาลมุ่งเน้นนโยบายด้านการเกษตรในการยกระดับการทำเกษตรดั้งเดิม ให้เป็นเกษตรที่ทันสมัย ด้วยแนวคิดตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง และเสริมสร้างศักยภาพของเกษตรกรไทย โดยนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรมาใช้พัฒนาอาชีพด้านการเกษตร การประมง ปศุสัตว์ และอาชีพที่เกี่ยวข้อง รวมถึงดึงจุดเด่นของผลิตผล ภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ผ่านนโยบายครัวไทย สู่ครัวโลก ที่แสดงถึงความมั่นคงทางอาหาร หรือ Food Security ของประเทศไทยค่ะ และขับเคลื่อนเพื่อยกระดับให้ภาคเกษตรไทย สู่การเป็นศูนย์กลางการเกษตรของโลก หรือ Agriculture Hub โดยให้ความสำคัญในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการมุ่งส่งเสริมการทำการเกษตร ด้วยแนวคิด BCG และ Carbon Credit ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และการแก้ปัญหา PM 2.5 โดยส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ให้มีความอยู่ดีกินดี มีอาชีพที่มั่นคง และพัฒนาคุณภาพผลิตผลทางการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้สินค้าเกษตรมีมูลค่าสูงขึ้น เนื่องในโอกาสวันเกษตรกรประจำปี 2568 ดิฉันขอเป็นกำลังใจ และขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านค่ะ ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนภาคเกษตรไทย และได้อุทิศแรงกายแรงใจร่วมกัน พัฒนาการเกษตรของประเทศไทยให้เป็นเกษตรกรรมที่ยั่งยืน พร้อมกันนี้ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง สมบูรณ์ มีพลังใจที่เข้มแข็ง และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ